ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่หลงใหลในปลากัดนะครับ สงสารน้องๆครับ วันนี้ผมก็เลย ปรับปรุง หลังคานิดหน่อยครับ เนื่องจากอากาศมันร้อนน้องปลาอาจจะอยู่ไม่ไหวนะ จะพาเข้ามาชมข้างในครับ ความสุขเล็กๆครับของคน รักปลากัด อาจจะดูเล็กๆนะครับ แต่ก็เป็นความสุขเล็กๆอยู่ไหมเนาะ อาจจะตื่นนิดนึงนะครับว่าผมเพิ่งทำหลังคาใหม่เสร็จ ลูกปลายังไม่โตนะครับ ลูกปลาอยู่บ่อนี้ อาจจะยังไม่โต เดี๋ยวรออีกสองเดือนรู้กันครับว่าจะเป็นอะไร วันนี้มาอัปเดต หลังคาใหม่ครับทำง่ายๆครับไม่ยาก นี่ครับจับขึงขึงมัดมัดก็เสร็จแล้วครับ ความสุขเล็กๆครับ